ครั้งแรกสิบสี่สิบห้าตอนเด็กๆก็ไปใกล้ๆแค่เชียงใหม่แล้วก็กลับตอนนั้นนี่ไปเป็นเด็กไม่รู้อะไรขึ้นรถยังไงก็ไม่รู้เพื่อนบ้านไปก็อยากไปด้วยไกลสุดถึงหาดใหญ่อย่างเงี้ยค่ะหารายได้เนี่ยค่ะเพื่อจะมาใช้ในครอบครัวไม่พอใช้ไง นู่นที่คอก็เลยก็ มะพร้าว พี่พี่ถนนข้าวสารนี่ไปทางนี้ใช่ไหม
เนี่ย
อันนี้เหรอคะ
นั่นน่ะไฟกระพริบกระพริบอยู่นะเห็นไหม
ที่ไฟกับพริกเหรอคะ
นั่นแหละ
อ๋อค่ะ
นั่นแหละข้าวสารน่ะ
ยี่ยี่เกะ ชั่วโมงหมุน就ไปลูกเค就ไปเขาบอกไปนะจ้ะ พี่คะขายของนี่ขายตรงไหนได้บ้างคะ
ขายได้
ขายได้อะ
แต่ลองเทศกิจอย่างเดียว
อ๋อเทศกิจมาก็หนี
หนีนะงั้นเขายกไปนะ
<laughs> จะมูโหล ขายนี่นี่มาขายนี่นี่ขายดีไหม ขายแต่แบบนี้เหรอ ฮัลโหลก็ดีโมบายไหม one hundred thank you ขอบคุณค่ะ
วันนี้คิดว่าจะขายจนหมดเลยไหม
เดี๋ยวถ้าเขามีคนจองมาเราก็ไป เทศกิจ
ไปแล้วเหรอ
เทศกิจ เราก็ทำตาม วันนี้คงขายไม่ได้แล้วค่ะเดี๋ยวลองดู
เพราะว่าอะไรครับ
ต้องไปดูข้างในเนี่ยค่ะ ข้างในก็จะได้ไม่ได้ยังไม่รู้นะคะ
พักก่อนไหมพักตรงไหนได้ ลูกว่ายังไงมั่งเห็นแม่ออกมาจากบ้านปีนสองครั้งหายมาแบบนี้
ก็ไม่อยากให้ไปแต่ว่าแม่บอกว่าต้องจำเป็นต้องไปเพื่อลูกเลี้ยงให้จบถึงม หกก็ได้อย่างเงี้ย
ก็คือปีหนึ่งเราต้องออกมาอย่างน้อยสองครั้ง เราคิดว่าเราจะต้องใช้ชีวิตแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน
ก็น่าจะนานอยู่ค่ะจะไปเรื่อยๆจนกว่าลูกจะเรียนจบเนี่ย
แม้มืดมนยังอดทนเพื่อวันข้างหน้า กลั้นน้ำตาเดินหน้าต่อเพื่อทอฝัน
ในห้องเราก็มีชาติพันธุ์หลายชาติพันธุ์นะคะ จีน
ต่อชีวิต
ลาหูดาราอ้างไทย
ด้วยสองมือ สองเท้าอันแข็งขัน เพื่อพรุ่งนี้อาจมีวันที่มั่นคง ต่อชีวิต ด้วยสองมือ สองเท้าอันแข็งขัน เพื่อพรุ่งนี้ อาจมีวัน ที่มั่นคง